สวัสดีครับพบกับช่างเจกันอีกแล้วพบกับช่างเจก็จะมีสาระดีๆเกี่ยวกับงานซ่อมบำรุงรักษาระบบแอร์รถยนต์นะครับ วันนี้ก็ นิสสันอัลเมร่านะครับของพี่สามนะครับ รถ มีอาการคือถ้าเราเปิดแอร์นะครับ และเหยียบคันเร่งเนี่ย เสียงคอมมันดังแครกนะครับเสียงคอมมันดังแครก เข้าศูนย์นะครับ เปลี่ยนคอมมาแล้ว2ลูกนะครับ ไม่หายนะครับใช้ไปได้สักระยะก็จะเป็นอีก เป็นที่อะไรนะครับ โอ้ถ้าซ่อมเข้าศูนย์ใหม่นะ ก็ต้อง เสียอีก หลายหมื่นบาทนะครับ เลยมาให้ช่างเจดูนะครับ ตัวนี้นะครับก็มีตัวเลือกต่างๆ ให้เลือกนะครับ เอา safe สุดก็ ถ้าต้องได้ยกคอมนะ safe สุดก็อาจจะเป็นพวกคอมมือสองนะครับ มือสองก็คือมือสองจริงๆนะครับ มือสองจากญี่ปุ่นนะ ไม่ใช่มือสองแต่เป็นมือสองที่ขายในไทยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ เพราะว่ารถนิสสันมัดนิสสันอเมร่าเนี่ย ผลิตไทยนะครับ แล้วก็ส่งขายญี่ปุ่น ดังนั้น พวกอะไหล่มือสองญี่ปุ่นนั้นมีนะครับ มันจะมีจำหน่ายอยู่ แต่ว่ามันก็ต้องเรียกว่าอาศัยความชำนาญของ ร้านที่เขาซื้อคอมร้านซ่อมคอมนั่นแหละนะครับ คือร้านซ่อมคอมเขาจะมีความชำนาญในการคัดคอมนะครับเขาเรียกว่าคอมคัดนะครับ คอมที่เลือกนะครับ ว่ามันเป็นมือสองจริงๆนะ ไม่ผ่านการแกะจริงๆนะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาตรวจสอบ รถของพี่สามกันว่านิสสันอเมร่าเป็นอะไรนะครับทำไมคอมเพรสเซอร์เปลี่ยนมาแล้ว2ลูกยังดังอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการถอดนะ ถอด คอมเพรสเซอร์อะไรต่างๆดูนะ แต่ก่อนจะถอดนะก็ถ่ายดูก่อนนะว่า หมุดมันไม่มีนะครับหมุดมันไม่มีแล้วนะครับ1ตัวนะครับ ตัวนี้ยังมีอยู่ ตัวใหญ่มันจะหักหมดนะครับ นี่มันเปลี่ยนมาแล้วแหละนะ เคยเปลี่ยนมาแล้ว หมุดจะไม่เหมือนกันละ อันนี้กระดก อันนี้กระดกเห็นไหมหมุดมันจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นแบบ4แฉกเนาะ ตัวนี้เป็นแบบ2แฉกนะครับ หมุดมันก็จะต่างกัน มีการ เปลี่ยนหมุดมานะมันแตก น่าจะมีการถอดด้านหน้ามาแล้ว พัดลมนะครับ ก็มีการถอดมาแล้วนะครับ จะเห็นว่าหมุดอ้าอยู่นั่นนะ น่าจะเคยเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมมานะครับ ตอนมานี่อันนี้หลุดเลยนะครับ อันนี้หลุดเลยนะครับ ก็จะทำการ ถอดคอมนะครับ ออกมาวินิจฉัยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรวจสอบเบื้องต้นด้วยเดี๋ยวถอด ดูจุดตรงนี้ก่อน นี่นะครับ มีคราบน้ำมัน มีคราบน้ำมัน มีปัญหาระบายความร้อนไม่ทันละหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถอดกันชนก่อนแล้วกัน นี่เราทำการถอดกันชนนะ ถอดกันชนออกมาแล้ว ก็จะเห็นตัวแผงแอร์นะครับ มีริ้วรอยน่าจะเป็นฉี่ม้านะครับน่าจะเป็นฉี่ม้า หรือว่าอาจจะเป็นรอยน้ำฝน ว่าไป อันนี้นะครับหมุดหายไปครับหนึ่งตัว ประจำนะครับประจำเลยนะมัน ใช้ไปพลาสติกมันแข็งมันกรอบมันก็หล่นหายนะ ต้องไปหาซื้อให้ลูกค้าอยู่นะครับบางคนโอ้ย อันละไม่กี่บาทนะฮะไม่กี่สิบบาทแต่มันก็หลายสิบอันนะ <laughs> ก็หลายร้อยเหมือนกันนะ <laughs> เอานะครับเดี๋ยวทำการถอดพวก เรียกว่าช่องลมนะครับท่อ duct ช่อง duct มันนะครับ หลายคนนะหลายคนถอดไอ้พวกนี้ออกนะครับ พวกนี้ครับหลายคนถอดออกโดยที่ไม่รู้ข้อเสียนะครับ ถ้าเป็นรถแข่งก็ไม่ใช่ปัญหาเป็นรถใช้งานนะคือปัญหาเลยนะครับ มันเป็นช่องบังคับลมนะครับไอ้มองงี้เห็นไหมเวลาวิ่งปุ๊บเนี่ยมันจะบังคับลมให้เข้าไปที่แผงแอร์นะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็บังคับลมท่อนบนแล้วก็กันนะครับ กันการวนเวลาท่านจอดไฟแดงอะนะครับลมมันดูดด้านหน้าไปด้านหลังเนาะแล้วก็จะมีการกระจายลมเนาะมันก็แลบออกจากฝากระโปรงก็ว่ากันไป มันก็มีตัวนี้กันไว้ไม่ให้ไอร้อนนะครับจากภายในห้องโดยสารเนี่ยวนนะครับวนกลับเข้าแผง บางคนถอดออกเรียบร้อยนะครับแป๊บแป๊บพังแป๊บแป๊บพังเพราะว่ารับไอร้อนนะครับรับไอร้อนจาก ห้องเครื่องเข้ามาวนแล้วก็ไม่มีไอ้ดักซ้ายขวาโล่งๆเลยทีนี้นะครับ บังคับไม่มีการบังคับทิศทางลมนะครับก็เลยทำให้การไหลของลมนั้นไม่ดีพอ เดี๋ยวต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวต้องมีกูรูมานะบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเฮ้ยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้เนี่ยรถรุ่นอื่นไม่เห็นเขามีเลยไอ้ท่อไอ้แผ่นเนี้ย นิสสันมาไม่จำเป็นต้องมีฮะอเมร่าไม่จำเป็นต้องมี โอ้ มาทำความเข้าใจ ต้องเข้าใจก่อนว่าช่วงนี้มันสั้นนะครับช่วงนี้มันสั้นกว่านะครับ มันมีไหมเล่ารถ city car ขนาดที่ช่วงมันสั้นแค่นี้นะครับ ลมเป่ามาก็ปะทะกระจัดกระจายวนนะครับ ลมตีหมดอะนะ มีก็มีแค่ Honda Jazz แล้วเป็นยังไงล่ะ Honda Jazz ติดไฟแดงแอร์ไม่เย็นต้องวิ่ง เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะ แต่เป็น City อ้าว City ไม่เห็นจะมีปัญหานะ City ถ้าน้ำยาไม่รั่วก็เย็นฉ่ำเย็นกว่า Honda Jazz แล้วเนี่ยโครงสร้างเป็นแบบนี้เวลาปิดฝากระโปรงปุ๊บมันคุมเลยนะครับความร้อนคุมเลย ลมไอ้พัดลมก็ดูดไปนะครับถ้าเราไม่มีอะไรบังไว้นะครับมันก็ดูดไอร้อนเข้าปะทะแผงแอร์ high pressure สูงอีกแอร์ไม่เย็นอีกต้องอาศัยรถวิ่ง หลักนะหลักง่ายๆนะไม่ต้องคิดอะไรให้มันซ้ำซ้อน นี่เรามาดูกันให้เห็นก่อนเลยนะครับมีรั่วจุดนี้แล้ว1จุดนะฮะชัดเจนนะครับ เห็นไหมนะครับรั่วขาเข้าแล้ว1จุด โอ้ยมันก็แค่โอลิงเสื่อมเนาะ มันไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกช่างเจ๊แค่โอลิงเสื่อม งั้นก็ต้องมองกลับไปว่าอ้าวแล้วทำไมโอลิงมัน ใส่พร้อมกัน2วง ทำไมที่คอมมันถึงไม่เสื่อมล่ะ มันมาเสื่อมแค่ทางบนล่ะ ทั้งที่คอมนั้นมันร้อนกว่านะ คอมนั้นยังร้อนกว่าอีกนะอันนี้ความร้อนวิ่งขึ้นมาแล้วทำไมถึงมารั่วตรงนี้ <laughs> เกิดการอั้นไงนะครับมันเกิดการอั้นในแผงนะครับมันก็หาจุดที่มัน เปราะบางที่สุดเพื่อที่จะออกนะครับ ตรงไหนเปราะบางมันก็ออกตรงนั้นแหละนะครับตรงนี้เปราะบางนะแล้วใกล้ที่สุดมันก็ออกตรงนี้นั่นแหละนะครับ ตอนนี้มีการอุดตันนะครับมีการอุดตันภายในแผงแล้วล่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าน้ำมันคอมจะดำไหมเพราะว่าช่างเจยังไม่ได้ปล่อยนะยังไม่ได้ปล่อยน้ำยาออก ในตัวนี้ก็จะเป็นหน้าแผงหม้อน้ำนะก็จะเห็นว่า มีพวก ใยแมงมุมนะครับขี้ฝุ่นใยแมงมุม เห็นไหมนะครับอุดตันนะครับ ติดเต็มไปหมดนะครับไม่ได้ล้างนะครับไม่ได้ล้าง อันนี้กล้องมันไม่มีแฟลชเนาะผมไม่ได้ซูมเข้าไปใกล้ๆว่าในขี้พวกนี้ก็จะมีพวกขี้ดิน ทำให้การระบายความร้อนนั้นมันช้าน้ำมันคอมนะเวลาโดนความร้อนมากๆมันจะหนืด มันจะไหลนะครับเรียกว่าการไหลเทนะมันช้านะครับมันก็จะไปกองไปอั้นกันในแผงทำให้น้ำยาแอร์นะในสถานะแก๊สเนี่ยมันระบายความร้อนได้ช้า ระบายความร้อนไม่ได้แรงดันมันก็จะสูงนะครับมีผลต่อคอมเพรสเซอร์โดยตรงอยู่แล้ว นี่เรามาดูที่ตัวคอมเพรสเซอร์กันนะครับ นี่เขาใส่ UV นะนิสสันมัดเขาใส่ UV มันจะตรวจสอบได้ง่ายนะครับไม่ยาก จ้าเอนะครับเจอแล้ว1จุดซีลคอคอมรั่วนะครับ เป็นเรื่องที่ต้องได้เจอนะครับถ้ามอเตอร์พัดลมมันเสียหรือแผงแอร์มันตันนะครับ นิสสันมัดนิสสันอเมร่านิสสันจุกนะครับ นิสสันซินฟี่นะครับ4ตัวนี้มันเป็นคอมประเภทเดียวกัน อะไหล่ภายในคอมเดียวกันนะครับถ้ามอเตอร์พัดลมเสียหรือว่าแผงหม้อน้ำอย่างเงี้ยนะครับตันอย่างเงี้ย แรงดันจะสูงนะครับแล้วก็ซีลคอคอมก็จะรั่วนะครับ มีทั้งที่ซ่อมได้และซ่อมไม่ได้ถ้าซีลคอถ้าแกนคอมเป็น สนิมเป็นตามหมดแล้วนะครับมันจะซ่อมไม่ได้นะครับ ถึงซ่อมไปนะครับก็ต้องเรียกว่า วัดดวงนิดนึงคือถ้าซ่อมแล้วหายก็คือหายนะครับถ้าไม่หายก็ต้องยกลูกใหม่ซึ่งการซ่อมคอมมันไม่มีประกัน ไอซีลนะมันซีลใหม่แน่นอนไม่มีปัญหาแต่แกนคอมมันแกนเดิมนะครับ ทีนี้ก็อยู่ที่เจ้าของรถนะอยู่ที่เจ้าของรถตัดสินใจนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับช่างเจซ่อมก็ไม่เคยมีปัญหา แต่ว่าเคสนี้นะครับในเคสนี้มันคือคอมแอร์มันมีเสียงดังแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าลูกค้าจะ ให้ผ่าคอมไหมนะครับเพราะว่าถ้าผ่าคอมมันก็จะมีค่าใช้จ่ายไงโอเคล่ะแกะออกมามันซ่อมไม่ได้นะครับ แต่ว่าเวลาเขาเนาะ การไปจ้างเขาทำเนาะมันถอดออกมานะครับมันถอดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนี่ยมัน ใช้เวลาในการถอดแล้วก็น้ำยาอะไรพวกนี้มันมีนะครับมันมีเข้ามาในการทำงานก็ต้องมีเก็บค่าบริการถอดอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาฉีดน้ำดูกันนะครับว่าจะดำขนาดไหนนะ อันนี้ลูกค้าไม่ได้ดูแลนะครับไม่ได้ดูแลทำความสะอาดนี่เห็นไหม มาแล้วนะครับ น้ำคลองแสนแสบนะครับดำ พยายามล้างแผงนะครับล้างแผงกันบ่อยๆนะครับคอมโรตารี่นะครับรถรุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่จะเป็นคอมแบบโรตารี่ ดึงกำลังเครื่องน้อยนะครับเพื่อ เรื่องการประหยัดพลังงานนะครับประหยัดเชื้อเพลิงนั่นแหละนะครับ เพื่อให้มันประหยัดเชื้อเพลิงแต่ว่าโรตารี่นั้นมันไม่เหมาะกับความร้อนสูงกับแรงดันสูงนะครับ ถ้าเราปล่อยให้แผงคอนเดนเซอร์มันตันนะครับหรือระบายความร้อนไม่ได้ คอมเพรสเซอร์มันก็จะมีปัญหาได้ง่ายกว่าแบบ คอมแบบลูกสูบนะครับ นี่ทำการล้างภายนอกนะลงน้ำยานะครับค่อยๆให้มัน ชะล้างนะครับ นี่เป็นพวกขี้ดินขี้โคลนต่างๆ นี่อาจจะต้องล้างหลายๆรอบหน่อยนะเพราะว่า ติดแน่นเยอะจริงๆนะติดแน่นจริงๆเคสนี้ เดี๋ยวลองดูกัน ล้าง ขาวขึ้นหน่อยนะครับแต่ว่ายังไม่เอี่ยมดีนะยังไม่เอี่ยมดี โอเคนะครับเดี๋ยวล้างสักอีกสักรอบสองรอบนะครับ นี่ทำการล้างแผงนะครับเรียบร้อยนะครับขาวขึ้นเยอะนะครับโฟแล้วนะครับ มองนะทะลุโปโป่งนะครับ ลมผ่านได้สะดวกนะ เห็นไหม รอแผงแห้งก็พรุ่งนี้แหละนะครับพรุ่งนี้ ก็จะต้องไปเบิกตัวไดเออร์นะครับ ไปเบิกไดเออร์นะแล้วก็รอคอมเพรสเซอร์ซ่อมเสร็จก็ทยอยประกอบนะครับ ตู้ก็ต้องแกะออกมาเช็คอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งนะครับแผงคอนเดนเซอร์นะครับเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยนะครับ ซีลนะครับซีลโฟมนะครับอันนี้เป็นฟองน้ำไม่ใช่โฟมพูดผิดซีลฟองน้ำทั้งหมดเลยนะครับเพื่อกันมันดึงความร้อนจากด้านหลังนะครับเวลา มันอยู่ปิดฝากระโปรงเนาะมันจะมีไอร้อนอยู่รอบเลยนะไอร้อนรอบเลยเนี่ย ลดการที่มันจะดึงไอ้พวกเนี้ยมันบังไว้อยู่แล้วนะครับแต่ว่ายังมีช่องเนี่ยช่องพวกเนี้ย เห็นไหม มันดึงได้นะครับแล้วอย่างไอ้ตรงเนี้ยเวลาเราใช้ไปสักระยะหนึ่งเนี่ยไอ้พลาสติกเนี่ยมันชอบไปสีโดยเฉพาะด้านล่างนะครับมันชอบไปสีดังนั้นเราก็เลยทำการเอาโฟมนะครับ มาลองเลยนะครับฟองน้ำพูดผิดอีกแล้วนะครับเอาฟองน้ำมาลองหมดเลยนะครับ เป็นแต่ว่าล่างสุดนี้จะไม่ได้ลองนะเพราะว่าเวลา แนะนำให้ลูกค้าล้างเนาะมันจะได้ไหลลงมาถ้าเรา เอาฟองน้ำหรือโฟมมาปิดมันก็จะกลายเป็นที่หมักหมมนะก็เลยไม่ได้ลองนะครับด้านหลังตรงแผงหม้อน้ำอันนี้ก็กันไว้ด้วยนะครับเพื่อให้พัดลมนั้นดึงลมผ่านถอยหลังได้เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับก็คือบังคับทิศทางลมเลยว่า นี่ต้องเข้าจากทางนี้อย่างเดียวเลยนะต้องเข้าทางนี้นะครับลมวิ่งรถวิ่งลมก็เข้าทางนี้ เวลาจอดนะเป็นหน้าที่ของพัดลมนะก็ต้องดูดลมผ่านทางนี้นะไม่ต้องเลี่ยมไม่ต้องมาดูดผ่านตรงนี้นะไม่ต้องให้มันเกิดช่องแก๊ปช่องว่างตรงนี้นะครับ บังคับเลยผ่านแผงแอร์นะครับแอร์เวลาติดไฟแดงจะได้ เต็มประสิทธิภาพคอมเพรสเซอร์ก็ไปรับมาเรียบร้อยเนาะประกอบเรียบร้อยนะครับตัวนี้รีวิวคอมใหม่นะครับเปลี่ยนไส้ในเรียกว่าไงอะ ฟื้นฟูดีกว่าเรียกฟื้นฟูมันน่าจะเข้าใจได้ง่ายกว่าคอมยังคงเป็นคอมเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยนอะไรบ้างซ่อมอะไรบ้างนี่ช่างเจคง ไม่รู้ <laughs> บอกเลยไม่รู้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ช่างเจไม่ได้ซ่อมเองส่งไปให้เขาซ่อมนะเอาเป็นว่าเขาซ่อมมาแล้วมันใช้งานได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเขาเป็นช่างอาชีพอยู่แล้วนะครับพี่เขาเป็นช่างมืออาชีพในการ ซ่อมและรีวิวคอมเพรสเซอร์นะครับตอนนี้ก็จัดการเรียบร้อย ชุดคลัตช์ยังใช้งานได้อยู่ปรับตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าสายพานไม่ขาดจนชุดคลัตช์พังเนี่ยลูกค้าก็ใช้ลืมช่างเจเลยนะไอ้เรื่องตรงนี้นะ ที่มันจะเป็นความเสื่อมสภาพในอนาคตก็จะเป็นพวก พัดลมหม้อน้ำพัดลม blower ในห้องโดยสารนะก็ว่ากันไปนะครับ ตัวนี้กายภาพภายนอกก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปรื้อตู้นะครับรื้อตู้ มาต่อเลยครับภายในของพี่3นะครับของ อัลเมร่านะครับตัวนี้เป็น เกียร์ manual นะครับตัวนี้ก็จะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะต้องถอดพวก ขาคลัตช์นะถอดขาคงขาคลัตช์ก็จะใช้เวลาเพิ่มอีก นะก็จะช้านิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ยากครับตัวนี้เป็น Air Mix นะครับ เรื่องแอร์นะครับหลายคนเข้าใจผิดนะครับบางคนซื้อรถต่อมานะครับหรือว่า ซื้อมาแล้วยังไม่เข้าใจ โดยปกติเราจะชินกันแบบนี้ เปิดแอร์ครึ่งหนึ่งนะครับส่วนใหญ่นะเราจะชินกันแบบนี้นะครับเหมือนรถปกติก็คือเปิดทางกลางนะครับส่วนใหญ่เราจะชินกันแบบว่าเปิดทางกลางซึ่งถ้าเปิดตรงนี้มันไม่เย็นนะครับ เพราะว่าตัวนี้ครึ่งครึ่งมันหมายความว่าเอาความร้อนครึ่งหนึ่งความเย็นครึ่งหนึ่ง นะท่านจะอุ่นเลยนะครับจะเปิดตอนนี้ก็เหือดแตกเลยนะครับ ความหมายของเขาหมายความว่า นี่ท่านต้องอ่านแบบนี้ถ้าท่านต้องไอ้ฝั่งประเทศไทยเราน่าจะใช้แบบนี้นะครับครึ่งหนึ่งคือท่านต้องอ่านกลับหัวนะครับท่านต้องอ่านแบบนี้นะท่านต้องอ่านแบบนี้อ่านแบบกลับหัวนะครับครึ่งหนึ่งมันคือตรงนี้นะครับมีครึ่งหนึ่ง ไม่ใช่ว่าครึ่งหนึ่งมันอยู่ตรงนี้นะ ครึ่งหนึ่งมันอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าเปิดความเย็นสุดๆก็ทางนี้นะครับ อันนี้ก็คือเปิดสุดมันก็จะ ปิดเลยนะครับปิดคือไม่มีความร้อนเล็ดลอดมาเลยนะครับถ้าเปิดตรงนี้ยังมีความร้อนอยู่นะยังมีความร้อนผสมความเย็นออกมาอยู่นะครับ อ้าวแล้วเขาจะทำความร้อนไว้ทำไมโอ้ยตัดฮีตเตอร์ออกเลยช่างเจเย็นลุ่มๆเลยนะโอ้ยเย็นหนาวเหน็บ ก็นั่นแหละครับมันก็จะเย็นหนาวเหน็บไงนะครับ มันเย็นหนาวเหน็บแล้ว ผิวเรามันจะแห้งนะครับ ผิวเรามันจะแห้ง แล้วเวลาท่านขับรถไกลๆเนี่ยมันเหนื่อยนะครับเพราะความชื้นในห้องโดยสารมันไม่มีนะครับท่านปิด ถ้าเอาเรียกว่าไม่ได้ปิดเอาท่อฮีตเตอร์ออกนะครับเอาท่อฮีตเตอร์ออกมันก็เหมือนท่านเปิดนี่สุดก็จริงนะครับเหมือนท่านเปิดอันนี้สุดก็จริงแต่ว่าถ้าระบบฮีตเตอร์ยังอยู่มันยังมีความร้อนที่อมอยู่ภายในเนาะเอาไว้ให้ท่านผิวไม่แห้งท่านขับรถระยะไกลเนี่ยมันได้ไม่เหนื่อยไม่เข่งนะครับ มันจะขับชิวๆสบายๆสังเกตรถที่มีระบบแอร์ออโต้ขับทางไกลจะไม่ค่อยเหนื่อยถ้าเป็นแอร์ แบบ manual อ่ะขับทางไกลท่านจะเย็นก็เย็นเฉียบเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าก็เหนื่อยผิวจะแห้งสากอะไรอย่างเงี้ย ก็บอกเป็นข้อมูลให้ละกันถ้าอยากเย็นเย็นก็เนี่ยคือเย็นนะครับเย็นสุดเลยนะครับถ้าบอกเปิดครึ่งนึงก็คืออันนี้นะครับ ครึ่งนึงก็ขีดเนี่ยประมาณเนี้ย ครึ่งหนึ่งของรถปกติแต่ถ้าหน้าหนาวท่านจะหลีลงเอาอุณหภูมิโอ้ไปยอดภูเขาเอาไปยอดดอยอินทนนท์ก็เปิดฮีตเตอร์หน่อยก็ได้มันหนาวอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวทำการถอดตู้ครับ นี่ช่างเจก็ค่อยๆถอดนะครับ ถอดลำบากมากเคสนี้ถูกวางยาฮะ อุ้ยเหงื่อแตกเต็มตัวแล้วเนี่ย <laughs> ก็ขันตะเกินสเปคเลยเนาะ ก็เลยต้องค่อยๆถอดนะครับก็เลยช้าลงไปหน่อยนะ อีกนิดนึงก็จะออกแล้วนะครับบอกก่อนว่าที่งานช้าคือ พวกเล่นอัดน็อตแน่นเกินนะครับ เอาตอนนี้งานเข้าช่างเจเลยนะครับ รถเคยเปลี่ยนตู้นะครับแต่เอาตู้ปี 2014 มาใส่ โอ้แล้วจะไปหาข้อของปี 12 จากไหนล่ะทีนี้ งานเข้าแล้ว นี่เราก็ต้องไปแว้นหาข้อต่อจุดนี้มานะครับ เพื่อที่จะเอามาใช้กับตู้ตรงรุ่น 2012 นะเพราะว่ารถเป็นปีโมเดล 12 นะครับแต่ตู้เดิมใส่เป็น 14 15 ซึ่งจะเป็นข้อเชื่อม หัวจะปวดเลยนะครับต้องไปหาข้อนี้มาอันนี้แม่ช่างเจ ไปหาให้ลูกค้าฟรีๆนะแต่ว่ามันทำให้ งานเรานั้นช้าลงนะครับช้าลงแน่นอนนะครับก็เลยต้องรีบโทรแจ้งลูกค้าก่อน ไม่งั้นเสียคำพูดจริงๆงานไม่ได้ยากอะไรหรอกนะเปลี่ยนตู้นะพวกเนี้ย แต่ปัญหาคือเราต้องไปหาไอเนี้ยนะครับซึ่งก็ไม่สามารถแบบไปรับปากลูกค้าเป็นมั่นเป็นเหมาะได้ว่าจะหาได้กี่โมงนะครับ นะครับเราต้องแว้นไปก่อนแล้ววันนี้มันวันอาทิตย์ไงนะต้องแว้นไปหานะมาไปหา เรียกว่าไงอะพันธมิตรอะนะร้านนู้นร้านนี้ใครสต็อกไว้บ้างนะ ก็ งานล่าช้ากันไป นะครับงานนะงานจริงมันจะมีปัญหาให้เราได้เห็นนะครับช่างเจทำงานจริงงานเร็วๆงานดิบๆหลังจากที่เราได้ข้อต่อมาเนาะ เอามาติดตั้ง Expansion Valve เรียบร้อยเกลียวรูด เกลียวรูดนะเห็นไหมครับเศษอลูมิเนียม ก็ต้องไปหาซื้อตัวใหม่มาอีกตัวนึงก็ทำให้เสียเวลาออกไปอีกนะเห็นไหม นี่คืองานจริงๆนะครับมีโอกาสให้เราได้เห็นความผิดพลาดได้เสมอ ก็ติดตั้ง Expansion Valve เข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการถอดตู้มันออกมานะครับแล้วก็ ติดตั้งตู้แอร์ใหม่เข้าไป นี่นะเป็นตู้นะครับ ตู้ของลูกค้านะครับก็ไล่หาว่ามันมีการรั่วตรงไหนอย่างไรนะครับ นี่นะครับเขียวอยู่นี่นะครับ ไหน มีการรั่วบริเวณข้อต่อนะครับ ถ้ามันไม่รั่วมันจะไม่เขียวนะครับเนี่ย ต้องดูดีๆเห็นไหม เขียว ถ้าไม่รั่วก็จะไม่เจอเห็นไหม มีการรั่วที่ข้อต่อก็นะผมประเมินให้แล้ว <laughs> นะผมประเมินเปลี่ยนตู้ให้ไปในตัวเลยนะครับเพราะว่า พวกนี้ประมาณ3 ปีก็ไปแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ แต่ดันเปลี่ยนตู้เป็นตู้แบบ ของพวกนิสสันโน้ตนะครับเหมือนนิสสันโน้ตนะ ก็ลำบากเลยนะหาข้อต่อ นะครับอันนี้จะเป็นตู้นะครับตู้ที่ช่างเจจะนำมาใส่ ตรงรุ่นเลยครับเป็นตรงรุ่นเลยปี12นะครับตัวนี้มันเป็นตู้ถามว่าใส่ด้วยกันใส่ได้นะครับแต่ว่าตอนเราไปเบิกเราไปเบิกตามปีรถไงนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนให้ลูกค้าเราก็จะต้องแจ้งลูกค้ารู้ก่อนว่าเช่น ข้อต่อของลูกค้าไม่ดีนะเสียนะอะไรอย่างเงี้ยแจ้งให้ลูกค้ารู้เวลาคุยกับช่างเขาจะได้อ๋อลูกค้าเปลี่ยนตู้เป็น 2014-15 มาแล้วนะเชื่อมติดท่อเวลาไปเบิกตู้ก็จะได้เบิกตัว 14-15 มาใส่แต่นี้เราเบิกมารอลูกค้าแล้วนะมันเป็น ปี 12 เนาะ ถ้าจะไปเปลี่ยนตู้ซึ่งราคามันจะสูงกว่านะตู้ 15 นะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะมันก็ใส่ข้อต่อเข้าไปนะคือตามสเปคเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เตรียมของเรียบร้อยนี่เป็นตู้รับประกันตัวอะไหล่2ปีนะครับรับประกันตัวตู้2ปีวันที่28เดือน4 67นะครับรับประกันรับประกัน2ปีนะครับตัวอะไหล่ รับประกันงานประกอบ1ปี ข้อต่อนะครับตัวโอริงนี้นะจะเป็น NBR สีเขียวนะครับ จะทะโลโถทิ่มกว่าคนอื่นเขาอยู่วงหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะต้อง ให้แน่นกับขอบนี้นะครับ ถ้าเป็นโอริงตามปกติมันจะ เรียกว่ามันจะพอดีเกินไปนะมันจะพอดีเกินไปตรงนี้มันต้องแบบฟิตๆหน่อยนะครับก็เลยต้องเป็นสีเขียวอยู่วงเดียวนะครับทั้งระบบจะมีสีเขียวอยู่วงเดียว
ตัวนี้ก็ทำการติดตั้งตู้แอร์นะครับ ร้อยน็อตเป็นสแตนเลสเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะทำการเช็ครั่วนะครับ ประกอบแล้วรีบๆเช็ครั่วก่อนนะ เพราะว่าตัวข้อต่อเป็นข้อต่อเทียมนะครับ
อันนี้ทำการอัดแรงดันนะครับเช็ครั่วที่ประมาณ320 psi นะครับ320นิดๆแหละนะ นิ่งกริกนะไม่มีขยับลงแต่อย่างใดนะครับนิ่งกิ๊กๆเลย งานประกอบไม่มีปัญหานะครับอะไรไม่มีปัญหาด้วยนะครับ เรียบร้อย นี่เราก็ทำการตวงน้ำมันนะครับเพื่อที่จะบรรจุลงไปในระบบนะครับในคอมเพรสเซอร์นะครับใส่น้ำมันกันลุนไว้นะครับประมาณ 7-10 ซีซีนะครับเคลือบไว้แล้วนะครับเคลือบไว้แล้วและน้ำมันทั้งหมดนะครับก็จะถูกเติมไปทีหลังนะครับโดยการดูดผ่าน สายน้ำยานะครับดูดเข้าไปเสร็จปุ๊บมันก็จะไหลลงไปในคอมนะครับกระจัดกระจงกระจายกันอยู่ในท่อใหญ่นะครับเมื่อระบบมันวนนะครับมันก็จะดูดน้ำมันนะครับเข้าไปในคอมเข้าไปในแผงเข้าไปในตู้กระจัดกระจายตามสัดส่วนของระบบมันเองนะครับ เราก็จะใส่ตามสเปคไปเลยตัวนี้จะเป็นน้ำมัน PAG นะครับเป็นของ iBerg นะครับเบอร์100นะครับ 100H
อันนี้ทำการเติมน้ำยาแอร์นะครับ ค่อยๆเติมน้ำยาแอร์เข้าสู่ระบบนะครับ เข้าไปแล้ว 75 กรัมนะครับ คอมแอร์ทำงานหมุนติ้วนะครับ เติมเข้าไปค่อยๆเติมนะครับ นี่เราทำการเติมน้ำยานะครับ เต็มเรียบร้อยนะครับ เติมตามสเปคนะครับนี่ เย็นเจี๊ยบนะครับ ดูการทำงานนะครับ low pressure ตอนนี้ 20 นะครับโอ้20 นะครับ high pressure 168 psi นะครับ ลมส่งนะครับ ตอนนี้อยู่ 6.1 องศานะครับ อุณหภูมิภายนอก 38.7 นะครับ เรียบร้อยนะครับ5ถึง8องศาก็ ใช้งานได้แล้วนะครับนี่เย็นแล้วนะครับอ่ะระบบตัดพอดีนะครับ ดูดิว่าดึงแรงเครื่องไหม ไม่นะครับ ไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยดึงเท่าไหร่นะ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เรา test ระบบแบบ 100%นะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ test ทุกอย่าง 100%เย็นแน่นอนนะครับ รับประกันตู้แอร์นะครับ 2 ปี รับประกันงานประกอบ 1 ปี ใน 1 ปีนะตู้แอร์มีปัญหานะครับ หรือว่าช่างเจประกอบไม่ดีเคลมงานได้ไม่มีค่าใช้จ่าย คอมแอร์นำไปซ่อมนะครับนำไปซ่อมให้ แต่ว่ามันไม่มีประกันนะ เราไปจ้างเขาซ่อมแล้วเขาก็ซ่อม เปลี่ยน อะไหล่สิ้นเปลืองนะครับ มันไม่ได้เปลี่ยนยกลูกเสื้อเซอร์ เพลาอะไรต่างๆยังเป็นของเดิมอยู่นะครับ คิดว่านะ <laughs> คิดว่ามันคือมันไม่มีประกันเอาง่ายๆ คือซ่อมไม่ได้แพงนะครับ อ่ะก็เรียบร้อยกันไปนะครับ รถวิ่งมา กี่กิโลแล้วเอ่ย 145,904 กิโลเมตร ผมบอกก่อนนะว่า blower นะครับ อายุการใช้งานนะครับ 150,000 กิโลเมตร มอเตอร์พัดลม 150,000 กิโลเมตรนะครับ ชุดคลัตช์ก็เช่นกันนะครับ แต่ว่าชุดคลัตช์ตรวจสอบแล้วยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ว่าตัวพัดลมอะไรต่างๆพวกนี้เราไม่เห็นแปรงถ่านมันนะครับ ก็แจ้งให้รู้ล่วงหน้า เรียบร้อยนะครับ ของพี่สามนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ